ไม่เต็มเกินไปนะครับผม เสร็จแล้วลูกค้าเปิดปุ่มนี้ครับ จนมันขึ้นมาแบบนี้ลูกค้าแตะวงกลมนี้ครับ แตะไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอคำว่าผ้าฝ้ายนะครับ แตะไปเรื่อยๆเลย จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ต้องแตะให้เจอคำว่านี้นะครับ
ต้องเป็นผ้าฝ้ายทุกครั้ง
ผ้าฝ้ายทุกครั้งมันจะเป็นค่าตั้งต้นเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คืออุณหภูมิน้ำอันนี้คือรอบการล้างน้ำอันนี้คือรอบการปั่นหมาดนะครับ อันนี้คือชั่วโมงการทำงานนะครับ โดนเซตให้หมดแล้ว
อืม
ลูกค้าหมุน เห็นจุดไข่ปลาไหมครับ
อืม
นะครับ ก็คือฟังก์ชันจะเปลี่ยนไปตามนั้นเลยนะครับ
อ๋อซักด่วนซักเท่าไหร่
แต่ละชนิดใช่ครับ ซักเร็วสำหรับผ้าน้อยๆ ซักด่วน ตัวนี้30กว่านาทีนะครับ เลือกได้เลยครับ เยอะมากจุดไข่ปลาไปเรื่อยๆเลยครับ
อืม
นะฮะ
แล้วถ้าเราไม่อ๋อ
ถ้าเราซักปกติก็เป็นผ้าฝ้ายก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดผ้าน้อยๆก็เป็นอุ้ยผมไปโดน ก็เป็นตัว39นาทีก็ได้ครับซักด่วนผ้าสักครึ่งถังอะไรเงี้ยถ้าวันไหนผ้าไม่เยอะก็ใช้ฟังก์ชันนั้นก็ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องซักเต็มชั่วโมงก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ หมุนไปได้เรื่อยๆเลยครับ
อืม
ทุกอย่างจะเป็นซักล้างปั่นหมาดทั้งหมดนะฮะรอบพวกนี้ถ้าเห็นว่ามันเยอะเกินไป 1,400เนี่ยมันแรงมากนะลูกค้าลดรอบลง นะครับ
อืม
ลดรอบลงสัก1,100ก็ได้นะครับ
อืม
นะฮะทุกอย่างแต่ถ้าอันไหนที่มันให้มา800แล้วสูงสุดแค่ไหนก็คือสูงสุดแค่นั้นอย่างเงี้ยมันก็ให้ไม่เกิน800ครับ
อืม
นะครับ
มันจะคำนวณแล้วแต่ผ้าใช่ไหม
ใช่ครับผ้าเผาที่นอนคือมันไม่ให้ปั่นแรงเกินไปนะครับ
ค่ะ
นะฮะหมุนไปได้เรื่อยๆเลยครับ
อืม แล้วถ้ามันอ๋อนี่คือซัก
ซักล้างปั่นหมาดยังไม่มีการอบ
ซักล้างปั่นหมาดอันนี้แล้วอบอ่ะ
ครับ อบต้องมาหลังจากนี้ครับ นะฮะสมมุติว่าอันนี้เป็น
อ๋อ
ไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นล้างน้ำครับล้างน้ำไม่ซักนะครับล้างน้ำแล้วก็ปั่นหมาดให้เผื่อมีการขยี้มือมานะครับ
อืม อืมอืมอืม
ส่วนตัวนี้เป็นปั่นหมาดอย่างเดียวครับเผื่อลูกค้าอยากจะเบิ้ลการปั่นหมาดอีกรอบนึงก่อนจะอบก็อันนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยอบนะครับ
อืม อืม
อันนี้จะเป็นซักอบแล้วนะครับ
อ๋อซักอบแล้วเราเลือกซักอบก็ได้เหมือนกัน
ซัก ได้เลยครับซักล้างปั่นหมาดแล้วอบต่อเลยนะครับ7ชั่วโมงมันตั้ง
โอ้โห
over ไว้นะครับก็คือการใช้เซ็นเซอร์จับความชื้น อาจจะซัก1ชั่วโมงแล้วอบไปชั่วโมงหนึ่งหรือ2ชั่วโมงแห้งก็แห้งเลยก็ตัดไปเลยนะครับเวลาที่เหลือ
อ๋อ อืมอืมอืม
ตัดทิ้งหมดนะครับ พอหมุนไปอีกทีนึงจะเป็นอบอย่างเดียวแล้วเมื่อกี้จะเป็นซักล้างปั่นหมาดแล้วอบนะครับ
อืมอืม
อบอย่างเดียวก็คือเผื่อลูกค้าซักข้างไอ้โปรแกรมข้างหน้าที่เป็นซักเปล่าๆแล้วอยากจะมาอบ
แล้วก็มาเลือก
เลือกเองได้ใช่ครับทีนี้ไอการอบอย่างเดียวเนี่ยประโยชน์ของมันคือ ลูกค้าสามารถแยกผ้าได้สมมติว่าลูกค้าซักผ้ารวม แต่ตอนอบผมแนะนำให้ลูกค้าแยกประเภทเป็นผ้าหนาผ้าบางเขาจะแยกให้นะฮะ
อืม
ผ้าหนากับผ้าบางนะครับลูกค้าอาจจะแยกเป็นอบผ้าบางก่อนนะครับเพราะถ้าลูกค้าอบรวมเมื่อไหร่
อ๋อ อืมอืมอืม
ผ้าบางอาจจะแห้งไปแล้ว แต่มันยังไม่โดนเลิก
อืม
เพราะมันความชื้นยังจับของผ้าหนาอยู่
อืมอืม
มันก็จะโดนอบนานเกินไปนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าเอามาแยกตะกร้าเลยครับ พอซักเสร็จปุ๊บปั่นหมาดเสร็จแยกเลยครับ แล้วก็อบผ้าบางก่อน มันอาจจะอบไปครึ่งชั่วโมงแล้วเสร็จก็เลิกก็จบ
อืมอืมอืม
แล้วก็เอาผ้าหนาอบต่อนะครับผมแยกประเภทดีกว่านะครับ
อ่าอ่า
สุดที่ล้างถังซักครับตอนนี้ก็สัก3 เดือนหรือทำทุกเดือนละครั้งก็ได้
อ๋อมันเป็นโปรแกรมล้าง
ล้างถังชุดใหญ่เลย2 ชั่วโมงนะครับถ้าให้มันตามเต็มที่เลยก็ใช้อุณหภูมิสูงนะครับ70 องศานะครับ
ค่ะค่ะ อือฮึ
เพิ่มไม่ได้แล้ว โอเค สูงสุดครับ
อืม
ก็วนกลับมาที่เดิมครับซักผ้าฝ้ายนะครับ
อ่าอ่าอ่า ได้ได้
โอเค นะครับ
แล้วทีนี้เวลาเปิดเวลามันไอ้ก๊อกน้ำเนี่ย
น้ำเปิดตลอดครับ อย่าปิด
ค่ะค่ะเปิดตลอด
มัน มีวาล์วของมันเองอยู่แล้ว มันจะดูดใช้เองจะหยุดเอง
มันจะพุ่งไหมนี่ลอง test ยัง
ไม่ครับ ไม่พุ่ง เปิดแล้วครับ เปิดเรียบร้อยแล้วตอนนี้นิ่งครับ
อ่าอ๋อนิ่งแล้วใช่ไหม
ดูแล2จุดครับ ตรงนี้นะครับ
อืม
ตรงนี้เวลาซักเสร็จทุกครั้งจะมีน้ำตกค้างอยู่ในร่องนี้ครับ
อืมอืม
ลูกค้าต้องเตรียมผ้าแห้งไว้เช็ดให้มันนะครับ
อืม
เช็ดให้แห้งเลยครับ อย่าปล่อยให้มันแห้งไปเองทุกครั้งมันจะเป็นตะไคร่น้ำเป็นเชื้อรานะครับ
อืม อืมอืมอืม
พอเช็ดเสร็จแล้วลูกค้าไม่ต้องปิดสนิทครับ ไม่ต้องให้กลึบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ลูกค้าแค่แง้มไว้แค่นี้ก็พอนะครับให้มันระบายความอับชื้นตลอดเวลานะครับ
อ๋อ อ๋อฮะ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 ไม่ต้อง
ก็อีกอันหนึ่งคือตรงนี้ครับ
อ่าฮะฮะ
กดเด้งออกมาครับ
อืม
นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกรองครับเขี่ยขี้ผงขี้ผ้าเศษวัสดุทั้งหลายจะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าค่ะ
ตรงนี้ถ้าไม่อยากให้เลอะเทอะดึงสายยางนี้ออกมาเห็นไหมครับ
อืม
แล้วก็ดึงจุกสีดำๆนี้ออกก่อน แล้วก็ถ่ายน้ำทิ้งก่อนหาก็ไอ้ถาดมารองเล็กๆครับ ดึงจุกออกเสร็จก็ถ่ายน้ำทิ้ง พอน้ำออกเสร็จหมดเรียบร้อยปุ๊บหมุนนี่ครับ นะครับ
มันคืออะไรนะเนี่ย
ตัวนี้ตัวขี้ผงจะอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
หมุนแล้วดึงออกมาจากเศษตะกอนอยู่ตรงนี้เต็มเลยก็เอาไปล้าง
แล้ว อือฮึ
นะครับ เอาไปล้างทำความ
แล้วไอ้ที่น้ำเนี่ยน้ำที่บอกว่าน้ำเนี่ย
น้ำก็จะมีน้ำตกค้างอยู่ด้านล่างด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ ต้อง ถ้าเกิดลูกค้าหมุนอันนี้ก่อนน้ำมันจะพรวดออกมาเลอะเทอะเลย
อ๋อ อ่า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 
งั้นเราควรจะถ่ายน้ำทิ้งก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยหมุนตัวนี้
อือฮึอือฮึอือ โอเค
เสร็จแล้วเราก็ ใส่ให้มันตรงล็อกแล้วก็เอากลับ
อืม
เห็นนะฮะ
เนี่ย
ก็หมุนกลับครับ ล้างเสร็จแล้วก็หมุนกลับ ตัวนี้ทำบ่อยๆครับ
อ่า
ทุกอาทิตย์ได้ยิ่งดีนะครับผม
ค่ะค่ะ
อย่าเก็บไว้นานมันจะมีกลิ่นเหม็น
อือฮะ
นะครับผม
อืม
โอเคแล้วก็ตัวน้ำยานะครับ
ค่ะ
ตัวน้ำยาเวลาลูกค้าจะเปิดลูกค้าล้วงลึกๆนิดนึงอย่าจับแต่พอสีดำเดี๋ยวหัก
ค่ะ อืม
ล้วงไปแล้วก็บีบนี่ครับ แล้วก็ ดึงออกมานะครับ
อ๋อ
มันจะเป็นสลักล็อกนิดนึงเนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหมครับ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้เป็นระบบ auto dose หมายถึงมันคำนวณน้ำยาการใช้น้ำยาเองนะครับ
อืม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 
ลูกค้าแค่เปิดแล้วเติมให้เต็ม
อืม
เติมเต็มทั้งสองช่องเลยนะครับ
อืมฮึ
ที่เป็นรูปดอกไม้ตรงนี้จะเป็นปรับผ้านุ่มครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำยาซักผ้าทั่วไปนะครับ
อ๋อขวา
แล้วก็เติมให้เต็มเลยแล้วก็จะค่อยๆคำนวณใช้ไปเรื่อยๆลูกค้าแค่เปิดดูแล้วก็เติมเติมเติมนะครับ
ได้ ได้ได้
น้ำยาที่ใช้ขอให้เป็นฝาหน้าโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ดูที่หน้าซองอย่าให้มีรูปซักมืออย่างนี้นะครับ
อือฮึอือฮึ
ตรงนี้จะเป็นสารเสริมครับ เป็นพวกเวเน็ตไฮเตอร์ผงขจัดคราบหนักใส่ตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เปิดลงลึกๆนิดนึงนะครับบีบแล้วก็ดึงนะครับ
อืม กดลึกๆนะ โอเค
เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราลอง test กันที่ตัว 15 นาทีนะครับ เวลาลูกค้าสตาร์ทลูกค้าอย่าแตะอย่างนี้มันไม่ได้ปุ่มกดมันเป็น touch screen นะครับ ลูกค้าอันนี้วางที่ปุ่มนี้
อืม
จนมันร้องแบบนี้แล้วก็ปล่อยนะครับก็คือมันจะมีลูกกุญแจล็อกตรงนี้เปิดไม่ได้แล้ว
อ๋อ อือฮึอือฮึ
จนเสร็จขบวนการมีสัญญาณเรียกเดินมาที่เครื่องรอให้ตัวนี้มันปลดล็อกให้ก่อนแกลก
อือฮึ
แล้วก็ปิดเครื่องเอาผ้าออกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ยินมันอาจจะ ดับให้หมดแล้วแสดงว่ามันปลดล็อกให้หมดแล้ว
อ่าค่ะ
ลูกค้าก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ถ้าเรายังยืนทำงานอยู่แถวนี้แล้วมันเรียก เราดูตรงนี้ก่อนให้มันปลดล็อกไปก่อนไม่งั้นอย่าฝืนดึง
อันนี้อันนี้ อันนี้กี่โลคะเนี่ย จำไม่ได้ละ
10.5 ไหมฮะ
<laughs> จำไม่ได้ละ เออได้
นี่ฮะดูดน้ำเข้าละ
อืมแล้วเราถ้าอันนี้ก็คือ
อันนี้ก็ซักล้างปั่นหมาดเสร็จ
อืมอืมอืมแล้วเราจะหยุด stop
เดี๋ยวผมลองทิ้งน้ำให้ดูก่อนครับ ลองทิ้งน้ำแล้วก็ลองปั่นหมาดดู
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วเราใช้งานต่อได้เลยครับ
ได้ได้อันนี้ทดสอบนะ
เดี๋ยวรอ ครับรอน้ำเข้าสักแป๊บนึงก่อน
อืม ด้านหลัง นี่มันมีมันไม่สนิทหรือเปล่าเนี่ยไอ้รูเนี่ย
อ๋อรูนั้นมันติดไอ้นี่ครับ
แล้ว
เขาทำติดไอ้นี่เลยครับ
ไม่ใช่เอาผ้ามาอุดได้ไหมเนี่ยเอาอะไรมาอุดได้ไหมมันมีช่องอยู่
มันจะปิดไม่สนิท อุดไม่ได้เลยฮะอุดมันมีไอ้นั้นมันมีนี่ฝังอยู่
เหรอ
มันมีท่อเราฝังอยู่
เพราะว่าเดี๋ยวเอาผ้าเล็กๆอันนั้นมาผ้าไม่ไหวแล้วนะ
อันใหญ่เกิน